มาค่ะ เรามาแวะม่อนสกาดนะคะ ขับรถขึ้นมาประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ จากที่พักนันตา เดี๋ยวเข้าไปสั่งน้ำก่อน นี่นะคะ ตอนเที่ยงนะคะ แดดเปรี้ยงๆ แต่ว่าอากาศ ยี่สิบเจ็ด องศากับชาเมี่ยง เดี๋ยวขอชิมกันนะ นี่คือเป็นเซตชานะคะ หนึ่งร้อยบาท มีขนมปังแล้วก็มีชา กินชากับเขา ชิมชาเมี่ยง อืม หอม ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม วิวนะคะ นอกจากแบบดริปกาแฟหรือว่าแบบจิบชาร้อนๆแล้ว นี่ วิวแบบ พาโนรามานี่นะ เรานั่งจิบชาตรงนี้นะคะ ข้างในออกมานี่ก็คือ ถูกโอบล้อมไปด้วยเขา นี่เมื่อกี้เรามาจากปัวเนาะ ตอนนี้อยู่ที่สกาดนะคะ นี่ค่ะ เราลงมาไหว้พระนะคะ วัดภูเก็ต แต่ว่าอยู่ที่ปัวนะคะ นี่ ไป นี่ วัดอุณหภูมิใช้เจลแอลกอฮอล์
Normal temperature.
ใช่ สามสิบหกจุดสอง มีของขายด้วย นี่จริงๆ ที่จอดรถตรงนี้ก็ได้ค่ะ โน่นห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่นู่นนะคะ มีห้องน้ำด้วย นะคะ วิวหลังวัดภูเก็ตจะมีแบบนี่ที่ให้อาหารปลานะคะ นี่ เดี๋ยวลงไปถ้าเขาให้อาหารปลา นี่น้องปลารอกินเดี๋ยวดูนะ
เฮ้ย ลงมาแล้ว
นี่แล้วก็วิวเจนทุ่งนาถ้ามาตอนก่อนหน้านี้ก็จะแบบน่าจะเขียวชอุ่มแบบต้นข้าวนะคะ ตอนนี้คือเก็บเกี่ยวไปแล้วก็จะแบบ แห้งแล้งนิดนึงแต่ก็ยังสวยอยู่นะ ก็อันนี้คือ จุดไฮไลท์ไหว้พระกินลมชมวิว at วัดภูเก็ตปัวน่านค่ะ นี่ ถ่ายรูปตรงนี้ได้เลย เมื่อกี้เราลงมาจากวัดภูเก็ตนะคะ แล้วลงมาเจออีกวัดหนึ่งมาทำบุญ at วัดเฮียน่านนครนะคะ อันน่าจะอ่านถูกนะ เนี่ยคือแบบ สวยมากเลย โบสถ์เป็น สีขาวเงินเงิน เดี๋ยวถ่ายให้ดู สวยมาก พญานาคเป็นสีเงินเลยค่ะ
เลี้ยวซ้ายแล้วกลับรถ
ร้านกาแฟไทยลื้อนะคะ นี่คือแบบมุมมหาชนที่ถ่ายกับผ้าให้แบบปลิวสวัยนี่นะ ก็มันจะเป็นแบบ วิว ท้องนาแต่ว่าตอนนี้ก็คือเขาเก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ ก็จะหลงเหลือประมาณนี้นะ ที่พักคืนที่สามของเรานะคะ Go High' O นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง หรือว่าตอนนี้แดดร้อนเปรี้ยงมาก เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน เดี๋ยวเราน่าจะต้องเข้าไป เช็คอินในนี้นะคะ นี่ Go High' O สะพานแดง เดี๋ยว เข้าไปดูเช็คอินในนี้ก่อนนะคะ ห้องเรายังไม่เสร็จนะคะ มาดูห้องของนาวีก่อนไหนนาวีพาเข้าไปดูห้องสิ แอบดูห้องนาวีก่อน มีอ่างให้นาวีเล่นน้ำด้วยเร็ว ไหนไหนไหนนี่ อ่างให้นาวีเล่นน้ำ ก็เตียงนอนของนาวี นี่ มานอนชมวิว ทุ่งนาที่เก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ
มีน้ำด้วย
ใช่ มีน้ำด้วยให้หนูเล่น
มาโกโก้วัลเล่ค่ะ ที่นี่ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันได้นะคะ เพราะเราพักแล้วก็ใช้สิทธิ์ได้
ข้างในก็คือวัดอุณหภูมิ แล้วก็คือเข้ามาแล้วแบบ หอมมาก หอมช็อกโกแลต หอมจริงๆ นี่ เลือกนี่ สตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลต
สตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตค่ะ อันนี้เราเอาไซส์ใหญ่นะ ลูกละสี่สิบ กินเลยนะ สตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลต อืม อืม เขาเคลือบหนาอยู่นะ ไม่ได้เคลือบแบบบางๆ อร่อยเปรี้ยวหวาน
อะไรสตรอเบอรี่สดนี่แหละใช่ปะ
สตรอเบอรี่สดเคลือบช็อกโกแลต
ชุบเฉย
อืม อืม ฉ่ำมาก โกโก้ปั่นแบบ standard ซึ่งแค่ standard ก็คือเข้มข้นมากแล้ว อืม ถ้าใครที่แบบสายเข้มๆมันมีแบบ medium แบบ max แบบ จุใจ นี่นะคะ Go High' O ก็จะมีนี่สะพานแดงที่เขาจะมาถ่ายรูปกัน มาเดี๋ยวเรามารีวิวห้องพักกันนะคะ ของเราห้องที่แปดนะคะ นี่เข้ามาคือ เจอนี่เลยวิวทุ่งนานะคะ แต่ว่าตอนนี้มัน เก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ ลงมาก็จะมีเนี่ย เก้าอี้นั่งชิลๆ ตรงนี้เป็นแบบ open air นะคะ นี่มีอ่างด้วย วิวก็ แบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้มีห้องนะคะ เป็นห้องพัดลม เหมือนเป็นแบบเตียงเสริมนอนชิลๆ ถ้าแบบอากาศดีๆก็น่าจะแบบ นอนสบาย เนี่ย นอนดูวิว ถัดมาทางขวาจะเป็นห้องนอนนะคะ นี่เตียงแบบ king size ใหญ่ๆเลย จัดน่ารักดีนะ ก็นี่มีโต๊ะ ไม้แขวนเสื้อทีวี แอร์พร้อมนะคะ พัดลมจะเป็นห้องทางซ้ายนะ แล้วก็นี่มีน้ำเปล่าให้ค่ะ มีมาม่าเออ noodle cup ด้วยกาแฟอ่ะเข้าไปดูห้องน้ำกัน มีอะไรให้บ้าง มีห้องน้ำทาดา มีอะไรบ้าง แชมพู ครีมนวด แล้วก็ครีมอาบน้ำนะคะ ทิชชู่ แล้วก็แยกโซน นี่มีแบบฝักบัวใหญ่ เครื่องทำน้ำอุ่นพร้อม อรุณสวัสดิ์ตอน เจ็ดโมงยี่สิบ กับอุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศานะคะ นี่ออกมาจากห้องนอนก็คือวิว ทุ่งนานะคะ แต่ว่านี่คือเขาเก็บเกี่ยวไปแล้ว มันก็จะแบบ ออกเหลืองๆหน่อย เป็นแบบ เหลือแต่แบบ ซากๆรวงข้าวนะกองฟาง แล้วก็อันนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันมีอ่างเนาะ ใครไหวก็ไปก่อนเลย คือ ยี่สิบสอง องศาไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวพระอาทิตย์จะอยู่ข้างหลังนะคะ เห็นแบบเป็นหมอกไกลๆอ่ะ ยี่สิบสององศาคือเย็นกว่าเปิดแอร์อะ แอร์ในห้องคือยี่สิบห้าออกมาคือเย็นกว่า
อรุณสวัสดิ์ที่ Go High' O นะคะอันนี้เดี๋ยวเรามาทานอาหารเช้านะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในว่ามีอะไรทานกันบ้างนะคะ
บ้านพักไทยลื้อเรานะคะ ก็นี่เลย ทานอาหารตรงนี้เลย Go High' O